ป่าชายเลนสัตว์น้ำที่จัดแสดงเช่นปลาคาบตะเภาปลากระบอกปลา
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย วันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยว พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ สมุทรสาคร เด็กๆดีใจไหมเอ่ย อ้าว ดีใจหน่อยเร็ว
ทำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
ไปเร็ว ไปไปไปเร็ว เดินขึ้นไปเที่ยวข้างในกัน ค่อยๆเดินไม่ต้องวิ่ง ค่อยๆเดิน
ค่าแก่การอนุรักษ์และศึกษาหาความรู้สัตว์น้ำที่จัดแสดงเช่นปลาบูปลาสลิดปลาสลิดทะเลปลากระพูนแทงปลาผีเสื้อปลาสมุทรปลาสลิดปลาปลาเป้าปลาสิงโตม้าน้ำปลาหูช้างนกคูที่จัดแสดงพันธุ์
วันนี้มาเที่ยวที่ไหนกันคะ
ธรรมชาติและผสมข้ามสายพันธุ์รวมกว่า10 ชนิด
ไปเลยจ้า
สัตว์น้ำขนาดใหญ่ในบ่ออุโมงค์สามารถเดินชมสัตว์น้ำได้แบบ180 องศาให้บรรยากาศเหมือนเดินอยู่ใต้ทะเลสัตว์น้ำจัดแสดงในบ่อขนาดใหญ่ บริเวณด้านหลังอาคารจัดแสดงประกอบด้วยเต่าสมุทรและเต่าลักษณะต่างจำนวนเด็กเป็นกิจกรรมลอยกระทงออนไลน์และลอยกระทงผัก
มาเลย เดินเข้ามาเลย
ทะเลเพื่อสืบสานประเพณีไทย และปลูกจิตสำนึก
ไปเลย เข้าไปข้างในเลย ไปเลย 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 ไปเลย
2. กิจกรรมแจกของขวัญวันปีใหม่ และกิจกรรมวันเด็กเพื่อส่งเสริมการแสดงออกและสร้างความสนุกสนานให้กับเด็ก
ไปเด็กๆเขาก็เหมือนเดิม เข้ามาข้างในเขาก็ดีใจกรี๊ดกราด
และเพิ่มความ และทำให้ผู้เรียนสารอาหารและเพิ่มความพิเศษของสัตว์น้ำในเวลา 14:00 น เปิดให้เข้าชมโดยไม่เสียค่า อีเมล cnc72@ และ สวัสดีครับทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีที่3ครับ แจ้งนักท่องเที่ยว ห้ามนำอาหาร เครื่องดื่มและสัตว์เลี้ยงสามารถฝากไว้ที่ ห้องประชาสัมพันธ์นะครับขอบคุณครับ
เป็นไงคะ สนุกไหม
ข้อปฏิบัติในการเข้าชมศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำ
ก็สถานที่ก็ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ ถือว่า กำลังดี
ห้ามวิ่งแนวการจัดแสดง
ก็สามารถพาเด็กๆมาเที่ยวได้ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ บรรยากาศข้างในก็ ข้างในมีอุโมงค์ปลาด้วย ไปดูอุโมงค์ปลากัน เป็นไง สนุกไหมเอ่ย สนุกไหม
เดี๋ยวนี่เอาของผม
ปัจจุบันศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำ
ขนาดกำลังดี ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป แต่ปกติที่เราไปมันก็จะใหญ่กว่านี้
บริเวณการจัดแสดงสัตว์น้ำ
ปลา
เดี๋ยวมันก็จะหมดเราเดี๋ยวมันก็จะหมดแล้ว
แม่เขาก็ตกท้องตลอดเลยดีใจ
2สัตว์น้ำที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจสัตว์น้ำการบริโภคได้ตามท้องตลาดทั่วไป แต่นำมาจัดแสดง
ย้อนกลับไปห้อง
3สัตว์น้ำจึงจัดแสดงสัตว์น้ำที่มีเอกลักษณ์หรือมีลักษณะเช่นบริเวณปลาปลาแรด
สวยมาก ปลาสิงโต ปลาแรด สวัสดีชาวโลก ปลาสุภาพปลาคาร์ฟจักรพรรดิ
มันกลัว แม่อย่าอุ้มมันขึ้น
ได้ มันเก่งไม่กลัวหรอก ดูปลาดูปลา
ผมเนี่ยผมถ่ายคลิปว่ามันไม่ ผมไม่ได้ดูที่อุดรนะ
ว่าไง สนุกไหม สนุกป่ะบอกก่อนเร็ว ฉลามหางไหม ปลาวัวตัวตลก ดูหน้าตาก็ตลกดี ปลาวัวไททัน ปลาสลิดทะเล ปลาโนรีคีบยาว ปลาผีเสื้อ
และพัฒนาประมงชายฝั่งสมุทรสาครเลขที่ 127 หมู่ที่
ไป กลับ
8 ตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาคร
บ๊ายบายเร็ว
จังหวัดสมุทรสาครพื้นที่ประมาณ
ไปเดินไปเลย
30 ไร่ ปัจจุบันศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครจัดแสดงสัตว์น้ำทั้งด้านในและด้านนอกตัวอาคารจัดแสดง
จบจ้าเสร็จจากที่นี่แล้วจ้า
ซึ่งประกอบด้วย 38 ตู้
กลับบ้าน ถือว่าบรรยากาศดีอยู่
1ตู้โถงกระบอกใหญ่ 1ปู1บ่อน้ำและ1 บ่อปลาขนาดใหญ่
ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป
สัตว์น้ำทั้งหมดกว่า 100 ชนิด โดยแบ่งการจัดแสดงสัตว์น้ำและนิทรรศการออกเป็น
อยู่ใกล้กรุงเทพ
8 ศูนย์ ดังนี้
บ๊ายบายจ้าขอบคุณจ้า
1. สัตว์น้ำท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ใน